ตอนไม่ใช่ช่อง NP ผมพูดผิด onetree นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับแบบอะไรเนี่ยผมคือ การแจ้งเตือนฉันโอเค จะมาเล่นกันว่ามันเล่นยังไง อย่างแรกสร้างอันนี้ก่อนนะครับอุ้ย คนเข้าเยอะมาก สามคน วันนี้เรากำลังมาทำเอาชีวิตรอดอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ นี่แหละ ไปดูกันเลยครับ อืม อ๋อ เพื่อนเพื่อน นี่ นี่ อันนี้อะไรอ๋อ ต่อสู้เนี่ย นี่คือการต่อสู้ในเกมนี้ เนาะ คนนี้ โอ้โห โอ้ นี่คือวันแรกผมจะตายแล้ว เออผมจะตาย เพิ่มอันนี้ อันที่สอง เพิ่มอันนี้ แล้วก็ไปหาของ ตู้เย็น ตู้เย็นอุ้ย อุ้ย หยิบยังไงอะ มันไม่มีที่หยิบอะ มันไม่มีที่หยิบ มันตอนกลางคืนเลย นี่คือซอมบี้โอ อ้าวอ้าวผมเป็นตัวแบกที่นี่ แบกช่วยกัน ซ่อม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  อืม เขาหายไปไหนวะเนี่ย จะตายแล้วคนแรกก็จะตายแล้ว โอ้ยอย่าตาย ช่วยฉันก่อนเพื่อน เออขอบคุณ อืม ตายอยู่แล้วคนแรกก็จะตาย อะไรอะ นี่มัน โอ้ปืนกล อืม เนื้อซอมบี้อ๋อ ใส่อันนี้เพื่อไม่ให้เป็นไวรัส ผมไม่รู้ผมไปกดเลย ตกใจเลย ทำไมมันกดอะไรไม่ได้เลยอะบั๊กเกมนี้บั๊กละ โอ้ผมจะตายผมจะตายผมจะตาย ผมจะตายผมจะตายเพราะซอมบี้ อย่าให้ซอมบี้เข้ามาได้ โอ้ยตอนนี้ซอมบี้เยอะมาก คุณเจ คุณไม่ช่วยผมเลยนะ โอ้ รอยัง มาเกมนี้ โอ้ ไม่ได้อ่าน อะไรแพงจัง เฮ้ย แต่ว่าอันนี้ขายได้ อืมไม่ ยิงไม่ได้ ผมน่าจะตายมั้ง100% เพราะว่าผมไม่มีอะไร นี่อะไร ปล่อยไม้ ว้าวเราตายแล้วแน่นอน มันตะเกียบอันนี้อะไรคอมพิวเตอร์รุ่น อันนี้อะไรเนี่ย กินได้ไหมเพื่อน ผมไม่สามารถอะไรได้เลย เพื่อน คุณเอาอะไรมา นี่คือเนื้อซอมบี้ ทำไมผมไม่ได้ หมดอายุ1วันหมดอายุ อุ้ย โอ้ ใครก็ไม่มีคอแล้วทีนี้ ตายแน่คืนนี้ ไม่แบบ รายการเพื่อนเยาหมดแต่น้ำดี เพื่อนเพื่อนเพื่อนคุณจะตายคุณจะตายคุณจะตาย คุณจะตายเพื่อน ทำไม เออ คุณจะตายคุณจะตาย โอ้ ตายแล้ว ตายอันนี้ตายอันนี้ใส่โอ้โอ้ ร้อยเท้าเจ็ด รอกันเพื่อน เออเหรอเออมัน ไม่อยากตายกันโอ้โห เอ้ยไม่ตายด้วย เย้รอดแล้ว โอ้ยน่าเลย อะไรเนี่ยเว้ย คุณตายเหรอ โอ้ งั้นผมก็ตายอยู่ดี ผม AFK แบบ เดี๋ยวผมหาที่ AFK ก่อน คุณลุงพ่อครับผมขออยู่ด้วย โอเคผมอยู่หลังลุง เขาคิดว่า เอาตรงนี้ดีกว่า ได้แล้ว ตอนนี้ผมกำลัง AFK นะครับ ตายแน่ๆ ตายแท้ๆ บักที่นี่ 200 เยนไม่ 200 ดอลลาร์ โอ้โหแพงมาก ตอนนี้ โอ้โห ท่านผู้ชมดูดิ ตายแน่ๆ ผมก็
ทำยังบ๊อบ
ทำวันนี้นะครับ โอเคครับ เมื่อไหร่ผู้ติดตามจะครบ50
โอเคไหมพี่โจ
เมื่อไหร่ผู้ติดตามจะครบ 50
ฮะ ห้ามเดิน
เมื่อไหร่ผู้ติดตามจะครบ50ครับ รอไลฟ์สดมาก มันพอแล้ว นะครับ กดค้างให้แล้วกันจะได้ ถึงจะตีไงอ่ะ ว่าผมกลัว ซอมบี้ จากวัน เดี๋ยวคลิปต่อไปเล่นฟอร์เซเคนด้วยกัน คลิปนี้ผมแค่เล่นแก้เบื่อ ถ้าผมตายผู้ตามเมื่อไหร่จะครบ50เนี่ย5 วันเติมเลข0เว้ยทำไมมันบั๊กอ่ะ อ๋อ โอ้ต่อหน้าต่อตาเลย เกือบไม่รอด เฮ้ย รอดแล้ว ผมได้1ทองแล้ว เฮ้ย วันที่5อะไรเนี่ย ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น อยู่ไส เออโบสถ์ โอ้ ซอมบี้เปล่าเออใช่ซอมบี้ โอ้โห พี่เบิ้ม มาจากไหน ไม่ซอมบี้มันเป็นอย่างนี้ครับ ตอนนี้ผมอุ้ยซอมบี้จะฆ่าคอยตาย มีคนบอกว่า help me ต้องไปช่วยเขา หนึ่งมา เออ3-1เฮ้ย อ่อน มาแล้ว อะไรเนี่ย เออพ้นได้แล้ว คนติดบั๊กอีกละ จะช่วยไหม แห่งที่สองกลับไปที่เดิม เอ้ย ที่ใหม่ สบายขึ้นแล้ว ใช่ไหมครับ ครับ ผมแนะนำมาที่นี้ดีกว่า แล้วก็ AFK ยาวๆ ถึง 7 วันผมจะเลิกเล่นเกมนี้ จบ ถ้าผมตายไป คอนคอย ถ้าคลิปนี้ถึง 5 ไลค์ ผมจะเล่น Forsaken คอมเมนต์ตัวที่คุณขอนะครับ มาแล้วคืน อย่างแรกคุณต้องเช็ดมุมๆ เพื่อแล้วซอมบี้มันจะเดินมาลุกเนี่ยตามแบบนี้ไปเรื่อย แล้วก็มาติดกำแพงผม แล้วก็จบแค่นี้ เนี่ย <laughs> ใครบ้าจะกล้าไป ถ้าหล่นเหมือนเมื่อกี้เมื่อไหร่อ่ะ ผมตายแน่ นี่ 600 บาทเลยเนี่ย แป๊บเดียว เดี๋ยวมันค้อนเหล็กเองนะ คุณอยู่นี่ไง ผมถาม คุณไม่กลัวซอมบี้เหรอ ไม่มีหรอกซอมบี้ซอมเบอร์อะไร น่าผิดหวัง น่าตีหัวมาก ทำไมเองถึงมาแอบอยู่ในรังฉัน เอ้า ตอนที่นี่ข้อยก็แค่มาแอบเฉยๆ อยู่อาหาร อาหารมันก็ไปทางนั้น เออ ยังไงข้อยจะแอบดูมัน เออ โอเค รู้แล้ว Auto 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 skip auto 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 skip มาแล้ว คือเฮ้ย เอาซอมบี้ ซอมบี้ อ๋อ ซอมบี้จะตาย แย่กับคู่โลกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊าย